หน้าแก่มากค่ะ ค่ะคนสวยคนที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะดูโปรไฟล์เขาก็มีลูกสาวนะ แล้วเขาจะเอาอะไรไปสอนลูกเขาเขาไม่มีมารยาทในไลฟ์สดคนอื่นแบบเนี้ย เดี๋ยวเบิร์นั่นแหละจ้าแต่เนาะกับคนมีมารยาทนิดนึงเนาะ เราก็แก่แล้วจริงๆค่ะเรา38แล้วอีก2 ปีฉันก็40แล้วจ้า
งานนี้บอกเลยว่าแม่ฟาดกลางไลฟ์ทันที เอาอีกแล้วล่ะค่ะสำหรับแพรวพราวแสงทองนะคะ ที่เจอกับคอมเมนต์ในเชิงลบๆ อยู่ตลอดเวลาเลยทีเดียว หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยก็เจออีกแล้วค่ะกำลังไลฟ์ขายของอยู่ดีๆ ก็มีคนนะคะโผล่เข้ามาคอมเมนต์ทักว่าเธอเนี่ยหน้าแก่จัง งานนี้มีหรอที่แม่แพรวจะทนให้คนมาว่าอยู่ฝ่ายเดียวนะคะเธอก็มีการสวนกลับแบบจัดหนักจัดเต็มในทันทีเลยล่ะค่ะ โดยแพรวพราวนะคะเจ้าตัวก็ยอมรับว่าตัวเองเนี่ยก็หน้าแก่จริงแหละ แต่คนเมนเนี่ยก็คนสวยสวยที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ แล้วไปดูโปรไฟล์เนี่ยก็มีลูกสาวด้วยนะ เขาเนี่ยจะเอาอะไรไปสอนลูก เพราะเขาไม่มีมารยาทในไลฟ์ของคนอื่น ซึ่งเจ้าตัวนะคะก็ยังพูดถึงอีกฝ่ายว่าไม่อายลูกบ้างหรอ โตมาจะสอนลูกว่าไม่ชอบใครก็ให้ด่าก็บูลลี่ไปเลยแบบนี้นะหรอ ไปทำมาหากินดูแลครอบครัวตัวเองจะดีกว่า แล้วพอทางด้านของแพรวพราวนะคะ สวนกลับไปแบบนี้แล้วค่ะ ทางด้านของบรรดาชาวเน็ตรวมถึงแฟนๆที่ได้เข้ามาเห็นคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คือแห่เข้ามาคอมเมนต์รัวๆ บางคนเนี่ยชื่นชมว่าสวยเก่งขยัน ก็ต้องขอชื่นชมให้กับแพรวพราวจริงๆค่ะขณะที่บางคนนะคะก็มองว่าดูดีๆก็ไม่ได้แก่นะคะ เจ้าตัวเนี่ยกำลังสวยเลยจริงๆ บางคนก็มองว่าคนเมนเนี่ยก็ควรมีมารยาทนิดนึงค่ะ ไปคอมเมนต์แบบนี้ในไลฟ์ของคนอื่น มันก็ดูไม่ดีจริงๆนั่นแหละค่ะ เอาเป็นว่าแพรวพราวนะคะ จะสวนกลับถึงเรื่องนี้ยังไง เดี๋ยวเราตามไปชมคลิปในช่วงนี้กันเลยค่ะ
หน้าแก่มากค่ะ ค่ะคนสวยคนที่สวยที่สุดในประเทศไทยค่ะ เขาดูโปรไฟล์เขาก็มีลูกสาวนะแล้วเขาจะเอาอะไรไปสอนลูกเขาเขาไม่มีมารยาทในไลฟ์สดคนอื่นแบบเนี้ย เขาเรียกว่าคนไม่มีมารยาทนะคะเวลาที่มาเม้นคนอื่น ซึ่งคุณก็ไม่ได้รู้จักเขา คุณอาจจะไม่ชอบ คุณอาจจะไม่ชอบเราหรืออาจจะไม่ชอบใครแต่เวลาที่แบบว่ามาคอมเมนต์ ในไลฟ์สดคนอื่นหรือในโพสต์คนอื่นแบบนี้มันรู้สึกว่ามันไม่มีมารยาทเหมือนไม่มีการศึกษา คุณก็มีลูกนะเห็นอุ้มลูกในโปรไฟล์อ่ะคุณไม่อายลูกเหรออันนี้มีลูกจริงๆหรือเปล่าหรือว่า ยังไง จะเอาอะไรไปสอนลูกมาคอมเมนต์ว่าคนอื่นอย่างนั้นอย่างนี้ มันต้องเป็นคนประเภทไหนอ่ะ และจะสอนลูกได้ยังไงโตมาต้องสอนลูกว่าไม่ชอบใครด่ามันเลยลูกอย่างเงี้ยเหรอคะ ไม่ชอบใครก็เม้นบูลลี่มันไปเลยลูกอย่างเงี้ยเหรอคะฉันก็ไม่ใช่คนสวยหรอกเนาะ เราก็ไม่ใช่คนสวย คุณอาจจะสวยฉันอาจจะไม่สวย แต่ในเรื่องของมารยาทเนาะ นั่นแหละ ไปดูแลครอบครัวตัวเองเนาะ ทำมาหากินค่ะ หาตังค่ะ หาตังหาเงินหาทองทำมาหากินค่ะ ขอบคุณทุกคนที่สนับสนุนนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่สนับสนุนกะว่าเดเบิร์นั่นแหละจ้า แต่เนาะกับคนมีมารยาทนิดนึงเนาะ ไม่ก็แก่อยู่นะ38ปีนี้แหละ อายุ38ปีนี้นะคะ เจ้าอายุเท่าไหร่ละยาย คนผู้สวยผู้ดีผู้เลิศผู้หรู ผู้บ่เฒ่าผู้บ่แก่ สวยเลิศเลอป่านางฟ้านางสวรรค์ เราก็แก่แล้วจริงๆค่ะ เรา38แล้วอีก2 ปีฉันก็40แล้วจ้ะ